เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายประวิตร เรืองโพ นางพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา นายกัสซันเริงโพ บริษัทกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทองเป็นประธานนำผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 ไปถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณมหาศาลาหทัยนเรศวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารพระอารามหลวงตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยส่วนราชการและพี่น้องประชาชนตลอดจนสาธุชนที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยมียอดเงินบริจาคสมทบทุนในครั้งนี้รวมเป็นเงินกว่า 5 ล้านบาทสำหรับกฐินพระราชทานเป็นกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าของหลวงแก่ผู้กราบบังคมทูลของพระราชทานเพื่อไปถวายยังวัดหลวง
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน